คือตอนที่รับละครเรื่องนี้เราก็ได้อ่านบทได้รู้ว่าในเรื่องเราต้องทำอะไรบ้างก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ทำในเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาอะไรอยากทำให้คนได้เห็นตัวละครขึ้นมาเป็นชีวิตจริงๆอะไร
เหงื่อหยดไม่ว่าหน้าต้องดีไว้ก่อน
เราก็เป็นคนเสนอครับว่าผมขอเป็นไปต่อผมเองแล้วผมผมสั้นแล้วเราต้องไปต่อแบบผมแบบยาวครับแล้วเราต้องมาเรียนฟันดาบสองมือในตอนที่เราผมยาวคือมันก็ปิดหน้าเข้าปากอะไรเงี้ยครับแต่พอเห็นงานแล้วก็รู้สึกคุ้มกับที่เราเจ็บ
เออเออ
เข้าใจความลำบากของผู้หญิงไหมคะ
ผมนับถือจริงๆทำไมเก่งกันจังเลย
นั่นจุกจุก